ถึงกับต้องดมยากันเลยทีเดียวนะฮะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะทุกคนก็เป็นหวัดคัดจมูกนะฮะทุกคนมีอาการ มันจะไม่สบายนะฮะก็เลยต้องได้ดมยานิดนึงนะฮะสวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ กินข้าวกันหรือยังเอ่ยนะครับ วันนี้ก็ มาเร็วเลยนะฮะมาเร็วเลย หัวค่ำ ไลฟ์รอบดึกบางที เอฟ ซี นอนหมดแล้ว <laughs> บางทีก็มาดึกเกินอดิศรมาสี่ทุ่มห้าทุ่มนะฮะเออ นั่นแหละนะครับ ก็ พยายามที่จะปรับเวลาอยู่ว่าไม่ต้องไลฟ์ดึกหรอกนะครับ ไลฟ์แต่หัวค่ำนี่แหละกินข้าวเสร็จพยายามที่จะไลฟ์แต่หัวค่ำนะครับ แต่ว่าถ้าวันไหนถ้า มีธุระปะปังก็ ก็ต้องตามเวลาที่ว่างนะทุกคนนะฮะที่จริงก็อยากจะไลฟ์เช้าเที่ยงเย็นนั่นแหละ แต่บางทีมีธุระนะครับ ก็ อาจจะมีเป็นคลิปบ้าง อาจจะมีไลฟ์สดบ้างนะครับ แต่หลักๆก็คือจะเป็นไลฟ์สดนะครับ ทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็คลิปก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างที่ เอฟ ซี เห็นนะฮะก็เมื่อเช้าก็ ขุด แปลงปลูกต้นไม้นะครับ ก็คือทำการถางหญ้า กำจัดวัชพืชออกจากบริเวณหน้าองค์พระพิฆเนศนะครับ ซึ่ง ผมก็ปลูกมาไว้นานแล้ว แล้วก็หญ้าที่ถอนออกก็คือเป็นหญ้าแผ่นนะครับ ซึ่งปลูกมา กับบ้านตั้งแต่ปีหกสองนะหกสองจนถึงหกแปดนะ ก็หลายปีแล้วมันก็ยาวตัดมันก็มันก็จะอย่างที่เห็นมันก็จะมีวัชพืชที่มันแทรกขึ้นมาจากดินนะครับ ทุกคนนะครับก็เป็นตามกาลเวลา มันก็ไม่สวยเหมือนเดิมแหละเนาะแรกๆมันเป็นหญ้าแผ่นมีแต่หญ้าแผ่นมันก็สวยนานๆไปมันก็มีวัชพืชขึ้นมานะครับ ก็ ก็ถือโอกาสปรับปรุงพื้นที่หน้าบ้านเลย ทุกคนก็ถือโอกาสปรับปรุงก็ขุดนะครับขุดแล้วก็ เอาหญ้าเอาวัชพืชออกนะครับ ก็ตอนหัวค่ำเนี่ยผมก็ไป หาดอกดาวเรืองนะครับ ที่เก็บไว้ก็ได้จำนวนหนึ่งก็เอามาโรยแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปเนาะ ก็โรยไว้ละ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยหามาเพิ่มอีกอยากโรยหนาๆเพราะว่าทุกคนไอ้ปลูกดาวเรืองมันไม่ใช่ว่าเราโรยปุ๊บมันจะขึ้นทุกต้นนะครับ บางทีมันก็มีต้นบางต้นที่มันไม่ขึ้น บางต้นมันก็ ตายตุยจากน้องหมาผมนี่แหละนะครับ นอนทับนะ ทั้งไข่ตุ๋นทั้งไข่หมีทั้งไข่นุ้ยครับ ทุกคน คือดินขุดใหม่นี่ผมขุดตรงไหนนี่คือไปนอนตรงนั้น ขุดตรงไหนไปนอนตรงนั้นนะครับ คือน้องหมาบ้านผมนี่คือแบบเป็นอะไรไม่รู้กับดินนะครับนะเห็นผมขุดดินปุ๊บนี่ไปละ หน้าบ้านตรงศาลก็ไปนอนไอ้เจ้าไข่ตุ๋นนะครับ มาขุดอยู่ข้างบ้านตรงนี้ ก็มานอน นะครับ ขุดอยู่ตรงนี้ทั้งไข่นุ้ยไข่ตุ๋นไข่หมีครับ สลับกันนอน ฉะนั้นคือ เอ่อ แก้ปัญหาไม่ตกนะครับ ลูกๆชอบนอนดิน นะ ลูกๆชอบนอนดินนะ โดยเฉพาะหมีนะครับ หมีเป็นน้องหมาที่เป็น เป็นสุนัขที่ติดดินมาก ชอบขุดรูชอบนอนอยู่กับดินนะครับ แล้วก็เอาดินเนี่ยขึ้นมากัดมาหน้าบ้านนี่ อดิศรกับพ่อตานี่กวาดแล้วกวาดอีกทั้งวัน กวาดอยู่นั่นแหละทั้งวันทั้งคืนนะครับ ตอนเช้ามาก็กวาด เปิดประตูไปปุ๊บเอาขึ้นมาอีกแล้วนะครับ กวาด เป็นตัวที่แบบว่าเอาดินขึ้นมาหน้าบ้านทุกวันนะครับ กวาดยังไงก็ไม่หมดนะฮะ เออ เออ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกัน ตอนนี้กวาดจนไม่กวาดจะกวาดจนไม้กวาดพังแล้วนะครับ ต้องเตรียมซื้อไม้กวาดใหม่ละนะครับ ไม้กวาด ไม้กวาดผมอยู่บ้านผมใช้อย่างดีนะ อ่า เป็นไม้กวาดที่แบบหนาๆที่ขายอยู่ที่ เต่างอย ทางก่อนเข้าอำเภอเต่างอยครับทุกคน ใครอยากได้ไม้กวาดที่มันแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ไม่ใช่ไม้กวาดหน่อมแนมอันละสี่สิบบาท อันเบาๆตามร้านทั่วๆไป ไม่ใช่ อันนี้คืออย่างหนา หกสิบบาท คือลำเท่าแบบเป็นบ้องไม้ไผ่แบบแข็งแรง แล้วก็ ด้ามไม้กวาดคือหนา ใครที่ซื้อไม้กวาดแล้วรู้ว่าไม้กวาดแบบไหนดีกว่ากันน่ะ ใครที่เป็นแม่บ้านพ่อบ้านน่ะ จะรู้ว่าไม้กวาดแบบนี้เดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งพังละ มัน มัน มันมัดไม่แน่น แต่ไม้กวาดทาง ทางอำเภอเต่างอยนะครับทุกคน อันละหกสิบบาท หนัก นะครับ หนักแล้วก็แข็งแรง เพราะว่ามันใหญ่นะครับ อ่า ดอก ไอเขาเรียกอะไร ดอกอะไรผมไม่แน่ใจที่เอามาทำไม้กวาดนะครับนะ ดอกที่ดอกไม้กวาดเนี่ยนะครับ มีคุณภาพ อืม มีคุณภาพมาก หกสิบบาทคือ ใช้แบบดีมาก มีสิ่งเดียวที่จะทำลายไม้กวาดชุดนี้ได้ก็คือมอด มอดที่เจาะไม้ไผ่นะครับ ซึ่งบางทีเราก็ เอ่อ มันเป็นสิ่งที่นอกเหนือการควบคุมนะ <laughs> แล้วก็พอเราใช้ไปหลายๆปีใช้จนคุ้มเหมือนบ้านผมใช้จนคุ้มกลับไปกรุงเทพจนกลับมาเนี่ย ก็กวาดกวาดกวาดมันก็เริ่ม เริ่มสึกเริ่มหมดนะครับ มันก็จะเริ่มหลุดออกจากตัวเชือกที่เขามัดไว้นะครับ ก็หมดอายุการใช้งานนั่นแหละนะครับ ทุกคนถามว่าคุ้มไหม โคตรคุ้ม บอกเลยโคตรคุ้ม ใครที่ชอบซื้อไม้กวาดแบบนี้ก็ ซื้อเลยครับ ดีกว่าซื้ออันละสี่สิบบาท ซื้อแล้วซื้ออีก ซื้อแล้วซื้ออีก สี่สิบบาท กับหกสิบบาท ผมเอาหกสิบครับ แต่มันก็จะมีไม้กวาดอีกแบบหนึ่งนะ ทาง ทางนครพนมไหม ในร้านสะดวกซื้อทางไอ้ทางร้านไอ้ขายของถูกที่นครไอ้ทาง ทางอำเภอนาถมอ่ะ มันจะเป็นไม้กวาดด้ามยาวๆเบาๆนะครับแล้วก็มีขอ จากไม้ไผ่ มันไม่ได้หนาแต่ว่ามันแข็งแรงครับทุกคนเออ มันก็มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่ชอบหนักๆเป็นผู้หญิงที่แบบว่าชอบด้ามยาวๆครับด้ามยาวมากด้ามนะยาวมากน่าจะเมตรกว่าแล้วก็ ปลายไม้กวาดก็แข็งแรงครับไม่บางครับอ่าใครที่ใช้ไม้กวาดกวาดบ้านถูบ้านอยู่นะครับก็เลือกเอาว่าชอบแบบไหนชอบแบบบางๆสี่สิบบาทหรือชอบแบบ หนาๆหรือว่าชอบแบบไม้ยาวแล้วเบาๆและแข็งแรงนะครับ ก็เลือกเอา แล้วก็มีไม้กวาดแบบพลาสติกเนาะแบบพลาสติก ไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ผมเคยซื้อมาอันนึงอยู่บนบ้าน ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เริ่มพังแล้วนะครับ อ่าก็เอาไว้ที่ระเบียงบ้าน <laughs> ถามว่ามันพังเองไหมมันพังตามกาลเวลาครับแต่ว่าไอ้ตัวอันนั้นมันซื้อมาแรกๆมันก็ใช้ดีอยู่ครับทุกคนแต่รู้สึกว่าเราอาจจะ ติดกับไม้กวาดที่เป็นแบบดอกมากกว่าเนาะเออเพราะว่าไม้กวาดพลาสติกส่วนใหญ่ตัว ตัวกวาดมันจะสั้นครับลิ้นมันจะสั้น เราชอบแบบอันยาวๆ ด้ามยาวๆนะ ตอนนี้สถานการณ์ประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านก็คลายตัวลงไปแล้วนะครับก็ หลายเพจหลายสำนักข่าวก็ตีข่าวแล้วว่า ประเทศเขมรเนี่ยยอมถอยกำลังแล้วนะครับแล้วก็ยอมกลบไอ้ตัวคูเลตที่มันพากันมาขุดไว้นะครับก็ ก็ฝากพี่ๆทหารไทยเราก็ตรวจตาดูด้วยว่ามันฝังระเบิดไว้หรือเปล่า หรือว่ามันมันถมมันถมแล้ว ไม่มีอะไรนะ เราไม่รู้ไงว่ามันมันมันถมเฉยๆมันถมแล้วมันฝังอะไรไว้หรือเปล่าก็ ก็ สำรวจพื้นที่ดูด้วยแล้วกันนะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ก็มันเป็นแบบนี้มานานแล้วประเทศนี้นะครับเป็นประเทศที่ หน้าไหว้หลังหลอกเชื่อถือไม่ได้ เชื่อถือไม่ได้ตั้งแต่พญาละแวกแล้วนะครับจนพระเจ้าตากสิน ต้องจับไป จัดการ บั่นคอนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็น คือมันเป็นแบบนี้แหละอืม แล้วมันก็คงจะเป็นแบบนี้ไปอีก อีกเรื่อยๆนะครับทุกคน ฉะนั้น ทหารไทยเขารู้อยู่แล้วคนในพื้นที่เขาไว้ใจประเทศนี้ไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ยอมถอยก็ก็ดีครับ ถ้าสู้กันขึ้นมาก็คือเตรียมผ้าขาวเลยฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นผ้าขาว ไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยแหละ เห็นเขาทำคอนเทนต์กันใน โลกออนไลน์ใน Facebook ก็ขำๆดีนะ ผมก็ชอบดูนะครับ ชอบดูประธานห้างนะฮะ แล้วก็เขาเรียก ประธานห้าง ชอบดูแบบต่วนนะฮะชอบดู แล้วก็คุยกับคุณครูคุณครูบอกว่าไอ้คุณครูเขาดูไอ้ดอกเหมยเนาะ ก็สูสีกันครับสูสีกันก็เป็น เป็น entertain อ่า วาไรตี้คลายเครียดแล้วกันนะครับใครชอบใครชอบศิลปินท่านไหนนะครับในโลกออนไลน์ก็ติดตามให้กำลังใจกันได้ผมก็ชอบ ชอบประธานห้างนะ เพิ่นอยู่บ้านแพงเนี่ยนะครับนครพนมนะชอบดูผมดูทุกวันแหละนะฮะ ดูแล้วก็คลายเครียดดีนะครับสิ่งไหนที่เครียดๆอยู่ในหัวสมองบางทีได้ดูอะไรตลกๆมันก็รู้สึกว่าผ่อนคลายครับทุกคนใครที่มีความเครียดนะครับไม่รู้จะระบายอะไรก็หาอะไรที่ดูแล้ว ตลก อ่าเฮฮานะครับเพื่อคลายเครียดอย่างน้อยๆสักหนึ่งนาทีก็ยังดีนะครับ มันจะได้แบบว่าเออ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับก็ จะได้แบบว่าเออเห็นเขาทำคลิปตลกๆให้เราดูแล้วเราก็บันเทิงคลายเครียดนะก็ขอบคุณท่านประธานห้างด้วยทำคลิปตลกๆนะฮะ ในแต่ละวันให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะ แล้วก็ใครที่ทำอินฟูก็ ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผมก็ไปดูที่เขาสัมภาษณ์แบบว่า เออก่อนที่เขาจะมา ทำ เอ่อที่เราเห็นเขาทำคอนเทนต์เขาก็ดังมาจากตอตอก่อนนะ แล้วก็นี่แหละ ก็ขยับขยายมาจนทำ ใน Facebook เราก็ได้ดูเขาทำตลกตลกทำคอนเทนต์ให้ดูเนี่ยก็ถือเป็นแรงบันดาลใจครับทุกคนใครอยากมีรายได้เหมือนเขานะ คุณต้องต้องลงคลิป วันละเจ็ดคลิป อย่างน้อย ทุกวันนะครับ คุณต้องมีความเพียรมาก ถ่ายคลิปลง นะครับคุณจะทำคลิปตลกคุณก็ทำคุณจะทำคลิปอาหารคุณก็ทำคุณจะทำคลิปการเกษตรคุณก็ทำแต่คุณต้องลง วันละเจ็ดคลิปขึ้นไป ก็เป็น บทเรียน บทหนึ่งซึ่งทุกคนถ้าใครอยากประสบความสำเร็จคุณก็ต้องลงมือทำครับ ถ้าใครไม่ ลงมือทำคือคำตอบ ถ้าไม่ทำก็คำตอบก็ไม่เกิดครับจะรอ จะรอให้คนอื่นมาจับนิ้วพาทำก็คงไม่มีใคร จะบ้าบอมาสอนคุณนะครับ สำคัญที่สุดก็คือลงมือทำด้วยตัวเองนี่ครับลองผิดลองถูก ทำไปเลย แต่แต่อย่าทำผิดกฎหมายบ้านเมืองก็พอนะครับใครจะทำคลิปอ่า อ่าลงในช่องใน TikTok YouTube Facebook หรือว่าคลิปเรียวทำเลยครับ ทำออกมาในสไตล์คุณเลยชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นแต่ก็ให้ทำสม่ำเสมอไม่ใช่ว่าทำมันไม่เกิดรายได้ก็หยุดทำไม่ใช่นะคุณต้องทำต่อ คุณต้องทำต่อไป คุณเดินมาถึง คุณเริ่มออกเดินทางแล้วคุณก็ต้องเดินต่อไปจนถึง ภูเขาไฟ ฟูจิ <laughs> จะเดินขึ้นไปอย่างอดิศร เปรียบเปย เปรียบเปยซื่อๆครับ ให้เดิน ให้เดินขึ้นถึงยอดเขาครับทุกคน เดินขึ้นเขามันสูง แต่ว่า มันก็ ถ้าเราเริ่มเดินมันก็ต้องไปถึงใช่ไหม ยอดภูเขาที่สูง สุดท้ายมันก็ไม่พ้น คนที่มีความมานะอุตสาหะวิริยะอุตสาหะ ภาคเพียร คนจะประสบความสำเร็จก็ด้วยการออกเดินทางจากสองแขนสองขาสองมือเรานะครับ สำคัญที่สุดก็คือ จะทำอะไรก็มีการวางแผนด้วยนะครับ วางแผนด้วย ทำแผน มีการเตรียมวางแผนว่าเออจะทำคอนเทนต์อะไรตลกโปกฮาหรือว่าอาหารก็ ลองออกแบบดีไซน์ดูครับ แล้วก็ทำเลยครับ ของผมนี่ก็ ตลกคงตลกไม่รู้จะตลกยังไงนะ อยู่คนเดียวคงตลกไม่ได้นะ ไม่มีไม่มีไม่มีบุคคลที่สอง ส่วนใหญ่ความตลกมันจะต้องเกิดขึ้น มันจะต้องมีบุคคลที่สองมาร่วมแจม มันถึงจะตลกได้นะครับ ถ้าผมผมถ่ายคนเดียวสงสัยผมจะเป็นแนวเล่าเรื่องมากกว่านะครับ แนวสาธยาย แนวบักภาคนะครับ คือแบบสาธยายเว้าไปเมิดอะไรประมาณนี้ ชวนพูดชวนคุยพาชมวิวชมนกนะครับ พาท่องเที่ยวทำบุญ ของผมมันน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าผมทำคนเดียวนะทุกคนนะฮะ ตลกนี่คืออาจจะมีเล็กๆน้อยๆพอได้สอด สอดแทรกเข้าไปในเนื้อหาสาระของการบรรยายแค่นั้นเองนะครับนะ อาจจะมีกินเที่ยวนะ เออประมาณนี้ แต่แต่อยากจะทำคอนเทนต์ที่มันแบบสนุกสนาน ไม่เอาแบบ ไม่เอาแบบซีเรียสดราม่า เออ ไม่เอาซีเรียสดราม่าเนาะ เอาเรื่องแบบปกติทั่วไป เอาแบบ คนเขาเครียดอยู่แล้ว หนึ่งก็คือ คนเขาเครียดอยู่แล้ว เขาทุกคนมีปัญหาชีวิตสุขภาพ ครอบครัว สังคม เขาเครียดอยู่แล้ว การที่เขามาดูสไลด์ดูในมือถือในโลกออนไลน์เนี่ย เขาต้องการ สิ่งที่เขาชอบ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน ชอบอาหารเขาก็จะไปดูอาหาร ชอบเสริมสวย เขาก็จะไปดูเสริมสวย ชอบมอเตอร์สปอร์ต เขาก็ไปดูการแต่งรถ ชอบแข่งรถ ชอบไอ้ฟุตบอล เขาก็จะไปดูกีฬา ชอบบาสเกตบอล ชอบปิงปองเทนนิส ตะกร้อ กีฬาสนุกเกอร์ หรือว่ากิจกรรมอื่นๆ มัน มันหลากหลายความชอบของแต่ละคน บางคนชอบดนตรี บางคนชอบพิณแคน กลองกีตาร์เขาก็จะไปดูสิ่งที่เขาชอบนะครับชอบหมอลำก็ไปดูหมอลำวงนั้นวงนี้แสดงอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเขาก็ไปดู ดูในโลกออนไลน์ดูในไลฟ์สด live stream หรือว่าดูเทปหรือว่าดูคลิปที่เขาตัดมามันก็เป็นความสุขของแต่ละคนสุดท้ายก็คือไม่มีใครมาสไลด์ดูเพื่อดูความทุกข์ของคนอื่นใช่ไหมผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือทุกคนมาแสวงหาความสุขบางคนก็มามาดูพระที่ท่านเทศนาในโลกออนไลน์ก็มีนะในตตมีเยอะแบบว่าเผยแผ่ธรรมสร้างธรรมคติธรรมบทคาถาไหนที่ดีเออก็มีพระหลายๆรูปท่านก็มาแบบว่าเผยแผ่ธรรมทางโลกโซเชียลมันก็ดีนะครับทุกคนนะมันทำให้เราแบบว่าเลื่อนๆไปปุ๊บเออพระรูปนี้ท่านให้สติให้สมาธิให้ปัญญาเรานะเออคาถาบทนี้ดีนะเออเดี๋ยวลองไปท่องดูเผื่อหนุนดวงต่อชะตาหรือว่าเรื่องโชคลาภเห็นไหมมันก็จะมีหลากหลายคนสุดท้ายก็คือคนก็หาที่พึ่งนั่นแหละนะครับหาที่พึ่งในโลกออนไลน์ว่าเออจะมีใครที่แบบว่าเออเราเข้ามาดูแล้วเออมันทำให้เราแบบว่าจิตใจเบิกบานขึ้นหรือว่าบางคนจะชอบดูไพ่พยากรณ์หมอดูทำนายช่วงนี้เยอะมากเลยวันจันทร์อาทิตย์ถึงจันทร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็วนกลับมาจันทร์ก็คือท่านไหนดวงดีเปิดเข้ามาเจอครบนี้ท่านจะเจอเรื่องนี้ท่านเกิดวันนี้ท่านจะเจอเรื่องนี้อ่าถ้าเป็นเรื่องดีๆคนจะหยุดฟังก่อนอ่ะฉันจะเจอเรื่องอะไรอ่ะฮะเรื่องอะไรคะจะมีเรื่องอะไรดีๆกับฉันคะจะจะเริ่มอยากรู้อยากเห็นแล้วนะครับแล้วก็จริงหรือเปล่าเออเชื่อถือได้ไหมสุดท้ายก็ต้องรอพิสูจน์เออถ้าเชื่อถือได้เอ้ยหมอดูคนนี้แม่นเว้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับกลายเป็นว่าทุกคนน่ะจะไปกองกันอยู่ในโลกออนไลน์เพราะว่าหนึ่งก็คือทุกคนแสวงหาความสุขในโลกออนไลน์แล้วก็สุดท้ายก็คือเอามาเติมเต็มสิ่งที่ตัวเองอ่าอาจจะขาดหรือว่าอาจจะเกินบางคนอาจจะเกิน ไอ คิว อาจจะเกินบางคนอาจจะขาดบางคนอาจจะต้องการแค่แบบว่าเอ่ออะไรก็ได้ที่มันสบายใจอาจจะบางคนอาจจะฟังเพลงก็มีนะมีมีแม้กระทั่งดีเจอ่ะ <laughs> ดีเจเปิดเพลงนะครับเปิดเพลงในโลกออนไลน์นะฮะขายของขายลูกสุนัขโอ้สัตว์เลี้ยงเยอะแยะมีทุกอย่างเลยสุดท้ายก็คือเอ้า บางคนก็ไปกองกันอยู่กับนั่นแหละความสนุก คอนเทนต์ตลกอ่าซึ่งทุกวันนี้ผมก็เป็นนะผมก็ไปดูก็หลายๆช่องเขาก็ทำคลิปตลกๆแล้วก็สอดถ่ายสอดแทรกเนื้อหาสาระบางทีก็ไม่มีสาระแต่ว่าได้ความบันเทิงสุดท้ายก็คือทุกคนก็หาความสุขนั่นแหละ เออ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือหาความสุขจากโลกออนไลน์จริงไม่จริงคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ สำหรับไลน์นี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะแอดอดิศรเป็นคอนเทนต์ชวนคุย นะฮะ เอ ไอ เขาจับบอกว่าเป็นคอนเทนต์ชวนคุยครับนะคุยแล้วหาเรื่องมาคุยกับ เอฟ ซี นะฮะสาธยายเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับถูกบ้างผิดบ้างต้องขออภัยนะครับก็ถือว่าเป็นการ พูดแลกเปลี่ยนเรียนรู้และทัศนคติกันนะครับขอบคุณสำหรับไลน์นี้คลิปนี้ adisornfamily อดิศรสตอรี่จ้า ชอบกดไลค์ครับ